ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูป มาได้เลยตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ได้เช่ามาแนะนำนะครับพระปิดตา กนกข้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนื้อเกสรนะครับโดยเนื้อเกสรนะครับจะสร้างกันอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับอ่า เนื้อเกสรเนี่ยจะไม่มีตะกรุดนะครับ การพิจารณาความแท้นะครับก็คือดูเนื้อเลยเนื้อจะมีหลายโซนนะครับมีทั้งเกสรแช่น้ำมนต์ก็มีนะครับองค์นี้จะไม่แช่น้ำมนต์นะครับแต่ถ้าไม่แช่น้ำมนต์ก็จะมีอ่อน เหลืองอ่อนเหลืองเข้มเหลืองจืดนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นพระสวยระดับสวยมากเลยนะครับหรือสวยแชมป์ก็ว่าได้ก็คือเป็นหนึ่งเนื้อโซเดียมออกเหลืองเข้มมีคราบแป้งฝุ่นเกสรบางๆทำให้การพิจารณาความแท้ดูง่ายนะครับการดูพระนะครับดูเนื้อดูพิมพ์นะครับด้านหลังหลวงปู่โต๊ะยันตีนิสิงวัดประดู่ฉิมพีนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ ก็ดูคีบดูเนื้อนะครับ จำฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นิ้วมือคมลึกชัดทั้งสิบนิ้วนะครับเส้นขา อ่าองค์นี้สดสวยงามมากครับ ต้องบอกแฟนเพจนะครับก็การพิจารณาพระทุกวันนี้อย่างที่เคยบอกนะครับว่าพระเนื้อผงเนี่ยไม่ว่าจะปิดตาหรือเนื้อผงทั่วไปเนี่ยพิมพ์ดีมากๆนะครับเนื้อสำคัญสุดเลยนะตอนนี้เนื้อต้องแท้นะเนื้อแท้พระแท้เอาอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาตีกล้องให้ดูครับเราเริ่มจากการส่องแล้วก็ดู สำคัญเลยดูนิ้วมือก่อนนะครับแบบนี้เลยนะนะครับแล้วก็ดูกระหนกนะครับดูฝุ่นครับ แป้งผงเกสรนี่ ดู พิจารณาดูหูคมลึกนะครับเส้นขา ดูเนื้อนะครับผมจะพยายามให้ดูที่เนื้อมากๆเลยนะครับเพราะตอนอย่างที่ผมบอกพิมพ์เดี๋ยวนี้ดีมากนะครับ จำฟอนต์ตัวหนังสือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมอารูวัดประดู่ชิมพียันตีนิสิงเหนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ อ่านะครับใครมี พระปิดตากนกข้างนะครับหรือพระปิดตาหรือพิมพ์ของหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูได้เลยนะครับอ่าสวัสดีครับผม ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับไอพิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ